เนาะ ครับคันนี้ก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนยางครับพี่น้อง ร้านจันทร์เซอร์วิสครับมีให้ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ครับโดยมิชลินครับ ยางใหม่ๆนะครับ ดีครับ ยางใหม่ๆครับยี่ห้อนี้ครับมิชลินครับนี่มิชลินครับ FC ครับมาดูกันครับ265 60 18ครับมิชลินครับ ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับลายนี้ขายดีมากครับลายนี้ขายดีมากครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วครับก็เหลือตั้งศูนย์นะครับ อันนี้ก็รหัส7590นะครับก็คือรหัสทะเบียนรถของคันนี้นะครับ7590นะครับ เพราะว่า FC ก็เข้าไปเลือกยางหลังบ้านชอบตัวไหนก็เขียนนะครับ เขียนทะเบียนรถใส่แก้มยางไว้นะครับก็7590เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็เหลือตั้งศูนย์อย่างเดียวนะครับ ส่วนนี้เราก็กำลังจะ เทพื้นปรับ นะครับ เทพื้นปรับให้มันเรียบนะครับแก้ปัญหาเรื่อง ฝุ่นเยอะนะครับ นี่ก็ Toyota Fortuner เรียบร้อยไปหนึ่งลำคันที่สองครับ Pajero Sport Pajero นะครับอันนี้ก็เป็นยางมอนเตอร์ สวยมากเลยเข้ารถเลยคันนี้
ไหน
เนี่ยมันดูเข้ารถเลย
ไม่ใช่ของผม
ของใครก็ไม่รู้เนี่ยสวยมาก
แต่คันนี้ใช้ได้นะ
ของป๋า เมื่อกี้ผมไลฟ์สดมีคนขอซื้อต่อชุดนี้ เขาบอกว่ายางมิชลินอ่ะเฉพาะยางอย่างเดียวมันก็ตก 20,000 กว่าบาทแล้ว อันนี้ป๋าได้ทั้งแม็กทั้งยาง ถูกกว่าซื้อยางอย่างเดียว
จริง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 
ทำไมตาถึงอ่ะ
นะ
คนที่ได้มิชลินไปใช้งานอ่ะไม่ใช่คนธรรมดานะ
โอ้เขาจะแนะนำให้ผมเอานี่ผมไม่ให้ผมเอามิชลินไอ้กวานถ่ายรูปให้ผมรูปได้ไหม
มา ผมถ่ายให้ป๋าต้องถ่ายฝั่งนี้ต้องยืนฝั่งนี้เห็นหน้าร้านด้วย5 4 3 2 1โอเค
ขอบคุณมาก
ถ่ายกับผมไหมล่ะ มาถ่ายคู่กันหน่อยมาทั้งจันแล้วทั้งที นี่
เดี๋ยวให้
เจ๊ มาถ่ายด้วยหน่อยเร็ว
ล็อกรถแล้วเว้ย
นะ FC มาตั้งไกลมาได้มิชลินแล้วเนี่ย พี่เขามาไม่ผิดหวังเลยต้องการมิชลินได้มิชลินหลังใจเลยเนี่ย มายืนถ่ายรูปกันหล่อๆเลย ว่าแต่ป๋าหล่อกับผมมาเถอะ
หล่อได้ไงหล่อคนละอายุ
โอ้นี่เขาเรียกว่าหล่อแล้วเหลาไง
เหรอ
หน้าตาป๋าไม่มีสิวไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยมอนเตอร์วีแท้หนึ่ง
สอง
สอง
โอเค
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะยัง
คือของที่นี่ชัวร์อยู่แล้ว
หนึ่งสอง
ครับ
เริ่มไข่เริ่มไข่ให้เห็นรถด้วย
ไปเอามาฝั่งโน้นเห็นหน้าร้านด้วยเห็นหน้าร้านด้วย
ไม่ได้เห็นรถด้วยหนึ่ง
อ่ะ โอเค สุดยอดเลยป๋า มาไม่ผิดหวังเลยคันนี้มาก็ไม่ผิดหวังเลยเนี่ยได้ล้อใหม่ด้วยเนี่ย
อ๋อนี่สวย
ล้อ
อ๋อทีแรกก็จะขายผม20,000ตัวเนี้ยแต่ผมไม่ชอบยาง
อ๋อขอพี่มันใช่ พี่ได้ยางตัวนี้นุ่มเลย
อืม
ยางไม่ใช่นุ่มนิ่มเงียบ อันนี้ก็เป็นยางลายใหม่ครับเนี่ยลายใหม่ออกดีมากเลย วันนี้ออกไปหลายชุดแล้ว
นี่เดี๋ยวรอเข้า
รอตั้งศูนย์อย่างเดียวป๋า ตอนนี้รถตั้งศูนย์อยู่ครับคันนู้นตั้งอยู่ นี่ก็รอเปลี่ยนยางครับนี่ก็รอเปลี่ยนยาง ฮะ
ได้ได้
โอ้คันนี้ก็อีกแล้วครับมอนเตอร์ มอนเตอร์มอนเตอร์ นะครับคันนี้สวยมากเลยครับพี่น้อง ไอ้ของกุญแจนี่อะไรเอ่ย มา ช่างทำเนี่ย รบกวนขับไปจอดข้างรถ
มีอย่างนี้
คันนั้นนะ พอเราตั้งศูนย์จอดตรงนั้นเลยเราตั้งศูนย์ บอกเลยว่าลายนี้บอกเลยว่าเทพมากครับ นะ FC ครับใครที่มาที่ร้านจันทร์เซอร์วิสบอกเลยว่า ของดีๆงามๆราคาโปรนะครับ นี่ครับโอ้โหงามมาก อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
มอนเตอร์ AT2
ใช่ AT3 งามมาก โอ้โหนี่ครับ เรือตั้งศูนย์ครับ หล่อๆแบบนี้มาได้เลยครับที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะ
โอ้ทำไม
ปาเจโร่
ไปเจเลอร์ก็มอนเตอร์
มาแล้วเดี๋ยวไปส่งของ
ถอยยาวเลยยาวเลย ถอยยาวจอดคู่กันนี้เลยFC มาเปลี่ยนยางที่นี่ครับแต่ไม่เคยเปลี่ยนใจไปที่อื่นว่างั้นโอ้ FC เยอะมากเลย <laughs> น่ารักมาก มาเปลี่ยนยางที่นี่2 ครั้ง3 ครั้ง นะครับ
นี่หลานก็แนะนำให้มานี่
นี่ก็ยี่ห้อเดียวกันเลยยาง ยี่ห้อเดียวกันเลย อันนี้ก็เรือตั้งศูนย์
ได้แล้วแต่เขายังไม่ได้ให้บัตรคิวเขาบอกอะไรรอกุญแจจากลูกค้าอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
อ๋อ
เราจะเอาไปตั้งศูนย์ เพราะมันมีคิวอยู่แล้ว ก็ของพี่ก็ต่อจากคันนี้ครับ ฟอร์จูเนอร์เสร็จปุ๊บก็มาเป็นรถคันนี้แล้วคันนี้เสร็จก็จะเป็นรถอีซูซุพี่นั่งรอในรถเพราะว่าพี่เอากุญแจออกจากรถได้ไหมได้เพราะว่าไม่ดับเครื่องไม่ดับ งั้นขอกุญแจเลยครับผม รถคันนี้มันดับเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอากุญแจออกจากรถได้โดยที่เครื่องไม่ต้องดับอ่ะ คันนี้ก็ได้คิวแล้วครับรอตั้งนานครับได้คิวแล้ว ได้คิวแล้ว
หาหน่อยผมยาเยอะ
วันนี้ก็แต่40 คันแล้วเนี่ย
นะ ยอดยอด
จะ40 คันแล้ว นี่ยังรอทำทั้งหลายคันเลยนี่ก็ยังไม่ทำให้เขาเลยนี่1 2 3 4คันนี้ก็เปลี่ยนโช้ค monotube ฮะ
โทรสั่งให้หน่อยนี่ นอก 27ใน26
โอ้แหลมเลยพี่น้อง monotube monotube นี่ครับกล่องโช้คนี่ครับนี่ครับ monotube จัดไปกันทุกวันครับ monotube ออกทุกวันครับ แย้มเอาเนี่ยบัตรคิวไปห้อยหน่อยเร็ว
เขาเรียนรถอะไรเอ่ย
วงละ7
คู่ละ
คันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยขึ้นไปแรงเลย โอ้ยยางก็ฉีกแล้วเนี่ย
ช่างก็ทำไหนอะ
ครับเดี๋ยวช่างจันทำงานก่อนเด้อ